เจ้าสิมาเอาเปรียบข้อยจั่งซี้บ่ได้เดะ เจ้าสิมานอนขาไก่ห่างจั่งซี้มันบ่ถูกต้อง
เจ้าอย่าสิเวอร์หลายเฒ่าเฒ่า
มากินข้าว
รู้อะไรยังกินข้าว
อาหารเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ มา
แซ่บบ่นี่
แซ่บส่ำกินข้าวนั่นล่ะ กินหยังก็ซิมเบิ่ง
อืมเฮ็ดกับข้าวแซ่บเบิ่นเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดเนาะเจ้าเนาะ
แซ่บ แซ่บเบิดแหล้วเนาะ
อืมข้อยเฮ็ดตลอดอยู่เลยเนาะแนวนี้เนาะ
อืม
แซ่บแซ่บเฒ่าอืมแซ่บขนาดเลย พออิ่มแล้วเฒ่า
นี่ล่ะ
อืม
ข้อยอิ่มเรือนแล้ว เอ้า ไปเก็บ
อิ่มแล้วก็เอาไปเก็บ เอาไปล้างเด้อ เออ จะเฮ็ดถูกต้องแล้วเฒ่าจะเฮ็ดดีเยี่ยมแล้วเฒ่ากินแล้วก็ต้องเก็บ เอาไปเมี้ยนเอาไปล้าง
เจ้าสิมาเอาเปรียบข้อยจั่งซี้บ่ได้เดะ เจ้าสิมานอนขาไก่ห่างจั่งซี้มันบ่ถูกต้อง
เจ้าอย่าสิเวอร์หลายเฒ่าเฒ่า
ก็อีหลีความจริง ฟ้าดินเป็นพยานเนาะ ตั้งแต่คบกันมานี่เจ้าเอาเปรียบข้อยตลอดเลย ถ้วยข้อยก็ล้าง ข้าวข้อยก็นึ่ง เรือนข้อยก็กวาด
โอ้ยอย่าสิโพดแล้วเฒ่าเฒ่าก็เฮ็ดเพื่อเมียแหน่บัดยามอยากได้ข้อยมาคือบอกพ่อกับแม่ข้อยว่าสิดูแลข้อยอย่างดีสิให้ข้อยเฮ็ดอิหยังบัดจั่งซี้เจ้าสิมาทวงให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดมันเป็นหน้าที่ของเจ้าฟ้าวไป ไปเฮ็ดไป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 เฒ่าเจ้าเฮ็ดดีแล้วเฒ่าไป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 สิบ่ให้ข้อยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บกับข้าวเจ้าน่ะไปไปเฒ่าไปจานเจ้าก็ล้างสะอาดสะอาดไปเฒ่าไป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 
มีแต่ใช้กับใช้ โอ้ย กูละนาย กูละเบื่อ กูละสูน นึ่งข้าวเป่าไฟล้างถ้วยล้างจานก็แม่นกูเบิด กวาดเรือนกวาดชาน ซักเสื้อผ้าล้างห้องน้ำก็แม่น มาสูนแท้น้อ มาเบื่อมาสูนแรงแท้น้อ ออกจากหั้นก็เฮ็ดส้มให้มันกิน ตักน้ำให้มันสิแตก เฮ้ย เว้ามาแล้วสูน เดี๋ยวมันก็ ซักแงกๆๆเองมันดอกจังนั้นก็เป็นง่อยดอกโพดเอาเหลือใส่แต่ผัว ออกมาละศูนย์